ไพ่ใหม่มาอีกแล้วค่ะ อันนี้จริงมันไม่ได้ใหม่หรอกค่ะ มันเป็นไพ่ที่ใช้ประจำ แต่ว่าอันเก่ามันโดนน้ำ ก็เลยต้องซื้ออันใหม่มา พอซื้อใหม่มาแล้วก็จำได้ว่าเรายังไม่เคยรีวิวไพ่อันนี้ให้ดูกันเลย ก็เลยต้องขอเอามารีวิวกัน ใหม่ขนาดว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ตัวนี้ซื้อจาก เอเชียบุ๊กนะคะ ประมาณ ประมาณ แปดร้อย บาทค่ะ นี่ให้ดูชัดๆ Tarot of the seventy-eight Door คอนเซปต์ก็คือประตูค่ะ ประตูไขสู่คำตอบที่คุณต้องการรู้ อย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเคยมีสำรับนี้แล้ว แต่ว่าโดนน้ำ ก็เลยต้องซื้อใหม่ อ่ะ เราให้ดูอันเก่า มันเยินมากจริงๆ นอกจากมันจะโดนน้ำแล้วมันก็คือเยินมากๆ เนี่ยค่ะ พอมันโดนน้ำแล้วก็ ดึงออกมาก็ขาดเลยค่ะ นี่ยังเป็นแบบโดนน้ำแล้วติดกันเป็นก้อน ก็ถ้าใครมีไพ่ก็ระวังอย่าให้มันโดนน้ำนะคะ เราคิดว่าอันเนี้ยมันโดนน้ำตอนรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไม่ได้แกะออกมาดู ดูอีกทีก็คือพังไปแล้วจ้า ก็เลยได้โอกาสซื้อใหม่นะคะ เพราะว่าเราชอบสำรับนี้ อ่านง่าย ภาพดูง่าย แล้วก็สวยงาม มาดูกัน ปกติไม่ค่อยมากรีดพลาสติกให้ดูเลย เพราะว่าเราชอบแกะออกมาดูก่อน เวลาได้ไพ่ใหม่มาเราจะอดใจไม่ค่อยอยู่ ขอแกะก่อนมันรอ คู่มือไพ่แบบ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบสไตล์ของสำนักพิมพ์นี้ สำนักพิมพ์เต่าทอง อ่านว่าอะไรอะโลสคาลาบิโอหรือเปล่านะ เป็นสำนักพิมพ์ที่ทุกคนคุ้นชินกันดีนะคะ ใบแรก อันนี้หน้าหลัง เป็นกระดาษรองหน้าหลัง ให้ดูชัดๆ keyword ของไพ่นี้คือประตู keyword ของไพ่นี้ก็คือประตูนะคะ เจ็ดสิบแปด doors ก็คือไพ่ทาโร่เจ็ดสิบแปด ใบนะคะแต่จะต้องมีกุญแจ ต้องมีประตู ต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับประตูทางออกของปัญหา ที่คุณอยากรู้ The Fool นะคะ Magician High Priestess Empress Emperor Hierophant Lover The Chariot Justice Hermit The Wheel of Fortune Strength Hangman The Death เห็นไหมคะ มัน มันทุกอย่างจะต้องมีลักษณะคล้ายประตู พยายามให้มีประตูให้ได้ อ่ะ อันนี้มีประตูไหม ไม่มีเนาะ แต่ก็ยังอยู่ในแบบ The Star The Moon เขาจะพยายามใส่ประตูเข้าไปในไพ่ที่สามารถใส่ได้นะคะ The World ก็จะมีประตูอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นไพ่ ต่อมาเป็นไพ่ อ่า Minor Arcana แล้วนะคะ อันแรกจะเป็นไพ่ถ้วย ไพ่สูตรถ้วย Cups แต่อันนี้จะอ่านว่า Ace of Chalice สองถ้วยนะคะ สามถ้วย สี่ถ้วย ห้าถ้วย หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย สิบ King of Chalice ก็จะเป็นราชาถ้วยนะคะ ต่อไปเป็น Pentacle นะคะ คือเป็น Pentacle ที่ไม่เห็น Pentacle เนาะ แต่เห็นประตูแทน ตอนแรกๆนี่ก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าแบบ เฮ้ ทำไมมันไม่มีภาพถ้วยเลยนะ อืม แต่อย่างที่บอกค่ะว่ายังไงก็จะยัง ยังมีสัญลักษณ์อะไรที่จะใช้คำว่าสัญลักษณ์ก็ไม่ได้ มันจะมีภาพที่สื่อแทนความหมายของไพ่เหล่านั้นได้นะคะ ต่อไปเป็น Wands ไม้เท้านะคะ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นไม้เท้าในนี้ แต่เราอาจจะเห็นประตูและความหมาย ภาพที่สื่อความหมายของไพ่ตัวนั้นได้ แปดไม้เท้าก็จะเป็น ใช้กุญแจแทนค่ะ ที่เก้าไม้เท้า ไม่มีไม้เท้าเลยนะ แต่มีความหมายของคำว่าเก้าไม้เท้าอยู่ ทำงานหนักเพื่อคนอื่น สิบไม้เท้า King ไม้เท้า ต่อไปเป็นซอสดาบนะคะ อันแรกก็ก็มีดาบใช่ไหม เอาใหม่ <laughs> อันแรกก็อันอันนี้ก็มีดาบ Ace of Swords ไพ่หนึ่งดาบมีดาบใช่ไหมคะ แต่ก็มีประตูด้วย คงคอนเซปต์มากๆ สองดาบก็ยังมีประตูอยู่ แต่ว่าไม่มีดาบให้เห็นนะคะ สามดาบ เราจะเขาเปลี่ยนดาบเป็นเข็มแหละ ดูสิ เราว่าไม่มีสัญลักษณ์ภาพที่เป็นหมายถึงดาบ แต่ก็สามารถสื่อความหมายออกมาในภาพวาดที่มีประตูได้ค่อนข้างดีนะคะ เราบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย ถ้าคุณจำความหมายยังไม่ค่อยได้แบบ เราว่าไพ่อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นอ่านไพ่ทาโร่ ถ้าคุณอ่านไพ่จากภาพบนหน้าไพ่อย่างเดียว อ่า เจ็ดสิบ door ก็มีความหมายชัดเจนครอบคลุมและไม่คลุมเครือนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่อ่านไพ่แรกเริ่มที่พยายามฝึกเรียนรู้